สวัสดีครับ ก็ vlog นี้นะครับ เราจะพาทุกคนนะครับมาดู Cinematic Mode ใน iPhone 13 นะครับ ซึ่งเราเนี่ยได้ลองหยิบเอาเจ้าสมาร์ทโฟนตัวใหม่ตัวนี้นะครับ มาลองถ่ายทำกันดูนะครับ คลิปนี้นะครับเราเนี่ยอยากจะลองถ่ายอะไรที่มันง่ายๆนะครับด้วย iPhone 13 นะครับ โดยใช้ Cinematic Mode นะครับ ซึ่งจุดเด่นของมันนะครับก็คือมีการใช้ Shift Focus นะครับที่สามารถ rack focus ไปมาได้นะครับ การ rack focus Shift Focus เนี่ยคือการที่เราเนี่ยโฟกัสไปยังระหว่างจุดนะครับ เพื่อทำการเล่าในแต่ละจุดนั้นๆ ขณะที่ภาพมันคมชัดนะครับ สมมุติว่าผมเนี่ยอยาก shift จาก A ไป B นะครับ ผมก็โฟกัสที่จุด A ก่อนนะครับ แล้วก็โฟกัสไปที่จุด B นะครับ เป็นการเล่าในช็อตเดียวกันนะครับ ประมาณนี้ ซึ่งเราเนี่ยสามารถเห็นการ shift focus ได้นะครับ ตั้งแต่ในหนังภาพยนตร์แม้กระทั่งโฆษณาทั่วไปนะครับ โดยการ shift focus ในระดับนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยนอกจากเรื่องของ auto focus แล้วอ่ะมันจะเป็นการ shift focus จาก focus puller นะครับหรือว่าเป็นการโฟกัส manual นั่นเองนะครับโอเควันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันในเรื่องของ iPhone 13 นะครับที่ตัวซอฟต์แวร์เขาเนี่ยพัฒนาตรงนี้ขึ้นมานะครับว่าพอนำมาถ่ายเป็น ad ง่ายๆ เล็กๆ มันจะออกมาเป็นยังไงได้บ้างนะครับโดยที่วันนี้นะครับเราเนี่ยเอาไข่มาแบรนด์หนึ่งละกันนะครับเราไม่ได้รับการสปอนเซอร์ใดๆนะครับเราลองนำมาถ่ายเป็น ad ข้าวไข่เจียวให้ดูครับโดย ad ที่เราจะเล่าในวันนี้นะครับเป็นการนำไข่นะครับ product ไข่เนี่ยมาถ่ายเป็น ad ขั้นตอนการทำข้าวไข่เจียวแบบ simple simple ง่ายๆนะครับเราอยากให้วิธีการถ่ายเนี่ยง่ายเหมือนกับตัวเมนูด้วยนะครับก็เลยดีไซน์ให้มันเนี่ยใช้วิธีการถ่ายแบบ handheld นะครับโดยที่ผมเนี่ยไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรเสริมเพิ่มเติมเลยนะครับเพื่อที่จะให้มือใหม่หรือว่าใครที่อยากจะลองถ่ายเนี่ยสามารถนำไปฝึกใช้กันได้นั่นเองนะครับแล้วก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็ต้องมีในส่วนของ storyboard ก่อนนะครับ Storyboard ของเราเนี่ยผมจะพูดรวมๆคร่าวๆแล้วกันนะครับก็คือว่าเปิดเรื่องมาเนี่ยเราจะใช้การเล่าแบบตั้งแต่การหยิบไข่ขึ้นมานะครับการนำไข่ไปตอกนะครับใส่ส่วนผสมตั้งกระทะตั้งน้ำมันเสร็จแล้วก็ทำการเจียว แล้วก็เสิร์ฟออกมาเป็นจานแค่นี้เองครับโดยมีกิมมิคหลักในการเล่านะครับก็คือตัว Shift Focus นะครับของ Cinematic Mode ใน iPhone 13 นั่นเองนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเราลงมาดูในทีละช็อตดีกว่าครับว่าทำอะไรลงไปบ้างก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกว่าเซตของเราเนี่ยตัวเนื้อหามัน simple แล้วเราก็เลยอยากเอาความ simple นี้มา match เข้ากับความมีสีสันของเซตและฉากประมาณหนึ่งนะครับเช่น สีของผ้าม่านโต๊ะนะครับสีช้อนสีส้อมอะไรต่างๆแม้กระทั่งสีของเสื้อผ้านักแสดงประมาณนี้นะครับให้มันดูป๊อปขึ้นสนุกขึ้นนะครับสำหรับช็อตแรกนะครับใช้วิธีการ shift focus นะครับจากม่านมาหาไข่นะครับอันนี้ก็เป็นพระเอกหลักของ Cinematic Mode ของ iPhone 13 เลยนะครับก็โชว์กันไปให้เห็นเลยนะครับต่อมานะครับช็อตที่ 2 เช่นเดียวกันครับเป็นช็อตของการตอกไข่นะครับจะเห็นได้ว่าตอนแรกเนี่ยนักแสดงเนี่ยเขาจะตอกไข่ที่บริเวณซ้ายเฟรมก่อนนะครับตัว iPhone ของเราเนี่ยก็จะ shift ไปที่จุดนั้นนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอนำไข่มาตอกที่ถ้วยเนี่ยที่อยู่ขวาเฟรมเนี่ยตัว iPhone 13 เนี่ยก็จะ shift มาที่ขวาเฟรมนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นพระเอกหลักอีกแล้วนะครับช็อตถัดมานะครับเป็นช็อตการใส่ส่วนผสมลงไปบนไข่ที่เราตอกไว้นะครับอันนี้ก็เล่าง่ายๆเลยครับผมก็ทำการ top กล้องขึ้นไปนะครับด้วยมือนี่แหละนะครับเป็นแบบ handheld แล้วให้นักแสดงครับค่อยๆรินตัวน้ำปลาลงมานะครับด้วยในช็อตนี้นะครับเราเลือกใช้ f ที่เป็น f2 นะครับเพื่อแบบให้ด้านล่างเนี่ยมีความวุ้นประมาณหนึ่งนะครับแล้วโฟกัสลงที่มือนะครับซึ่งเรื่อง depth of field ของตัว iPhone 13 เนี่ยก็ทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวเราสามารถเลือกใช้ได้เลยว่าอยากได้ชัดลึกชัดตื้นขนาดไหนนั่นเองนะครับและช็อตถัดมานะครับคือช็อตที่นักแสดงเนี่ยหยิบช้อนจากทางขวาเฟรมนะครับลงไปเพื่อทำการ ตีไข่ที่วางอยู่บริเวณซ้ายเฟรมนะครับโดยที่ช็อตนี้เนี่ยก็ใช้ shift focus ในการเล่าเหมือนกันนะครับเป็นการ shift จากหลังมาหน้าต่อมานะครับเป็นช็อต top ซึ่งพอช็อตที่แล้วเนี่ยนักแสดงทำการตีไข่ไปแล้วใช่ไหมครับในมุมซ้ายที่เรายิงปะทะเข้าไปถึงนักแสดงนะครับช็อต top ที่เรานำมาใส่เนี่ยเพื่อให้เห็นว่าไข่เนี่ยมันมีการวนการตีเฉยๆนะครับแล้วก็ในตอนตัดต่อเนี่ยเราก็ทำการ split frame นะครับให้มันดูสนุกขึ้นคิดว่าเป็นช็อตพักสายตาช็อตหนึ่งแล้วกันถัดมานะครับเป็นอีกหนึ่งช็อตพักสายตาเช่นกันนะครับเป็นช็อตที่เตรียมน้ำมันนะครับตั้งกระทะนะครับเพื่อจะทำการเจียวไข่และเห็นได้ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนของกลางเรื่องนะครับและเพื่อปูเรื่องไปถึงจุดถัดไปนั่นเองนะครับโดยช็อตนี้นะครับผมจะไม่ได้ใช้ Cinematic Mode นะครับแต่ผมเนี่ยเลือกใช้เป็น Slow Motion ที่ 120 เฟรมแทนนะครับเพื่อที่จะให้เห็นเนี่ยสายน้ำมันนะครับค่อยๆไหลลงไปบนกระทะนะครับสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับในการถ่ายช็อตนี้เนี่ยที่เราควรระวังก็คือเรื่องของความร้อนนะครับที่อาจจะกระเด็นขึ้นมาโดนตัวเลนส์หรือตัวโทรศัพท์มือถือเราได้นะครับต่อมาเป็นช็อตที่นักแสดงเนี่ยเทไข่ลงไปบนกระทะที่เราตั้งไว้ในช็อตเมื่อกี้นะครับเช่นเดียวกันครับช็อตนี้นะครับผมก็เลือกใช้โหมดวิดีโอธรรมดานะครับแต่เลือกเป็น 120 เฟรมเช่นเดียวกันครับเพื่อให้เห็นสายของไข่เนี่ยค่อยๆหยดลงไปนะครับแล้วก็มันจะไป continue กับช็อตถัดมานั่นคือช็อตที่ไข่เนี่ยกำลังลงไปในกระทะร้อนๆนะครับแล้วก็ slow เหมือนเดิมครับเพื่อให้มีควันเนี่ยขึ้นมานะครับ3ช็อตนี้นะครับจะใช้ slow motion ในการเล่าเป็นหลักนะครับแล้วก็เป็นช็อตพักสายตาระหว่างเรื่องนะครับต่อมานะครับคือช็อตที่ผมเนี่ยทำการ track จาก แผงไข่ไปที่จานข้าวอย่างรวดเร็วนะครับ เป็นจานข้าวเปล่านะครับ เพื่อแสดงให้เห็นว่าหลังจากที่เราเจียวไข่อยู่ข้าวเองก็พร้อมแล้วนะครับ มันก็จะทำให้ภาพของเราเนี่ยดูมีอะไรขึ้นนะครับ ดูน่าตื่นเต้นขึ้นแทนการแพนธรรมดานั่นเองนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ หลังจากที่เราเนี่ยมี Camera Movement ที่เร็วแรงไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นช็อต top นะครับ ให้เห็นตัวไข่เจียวที่เราทอดอยู่นะครับ ประมาณหนึ่งนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้เราก็ลองทำแบบง่ายๆนะครับ ยังไม่ได้มีแบบตัว Food Stylist นะครับ หรือว่าทีม prop นะครับที่มาช่วยทำให้ไข่มันแบบสวยสมบูรณ์หรือว่าเป็น mock up ขึ้นมานะครับ อันนี้เราใช้ไข่จริง ๆ เลยในการทอดนะครับ แล้วก็มาถึงช็อตสุดท้ายนะครับ นั่นคือพอหลังจากที่เราเจียวไข่เสร็จแล้ว มีข้าวเปล่าเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับช็อตนี้เราก็กลับมาใช้ตัว Shift Focus อย่างเต็มระบบเช่นเดียวกันนะครับสำหรับในช็อตนี้นะครับจะเห็นได้ว่านักแสดงเนี่ยเขาจะนำข้าวไข่เจียวนะครับที่ราดซอสพริกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยมาพร้อมทานนะครับวางลงมาที่โต๊ะ แต่ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับจะเห็นได้ว่าก่อนที่จานมันจะมาถึงเนี่ยกล้องเนี่ยมันทำการโฟกัสอยู่ที่ตัวช้อนส้อมก่อนที่วางอยู่ทางด้านซ้ายเฟรมแล้วพอเมื่อมีจานข้าวไข่เจียวเข้ามาวางเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีการ shift focus เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมาก ซึ่งอันนี้เป็นจุดเด่นของ Cinematic Mode นั่นเองนะครับ แล้วพอกล้องผมเนี่ย track มาทางด้านขวานะครับเพื่อกลับมายังแผงไข่เนี่ยแล้วเป็นช็อตจบโฟกัสก็ยังทำงานได้แม่นยำแล้วก็ดีเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับพอหลังจากที่เราถ่ายทำกันเสร็จแล้วใช่ไหมครับทีนี้มันในส่วนของขั้นตอนในการตัดต่อเนี่ยโอเคมันมีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเจ้า Cinematic Mode ใน iPhone 13 นะครับซึ่งสามารถทำได้นั่นคือการที่เราเนี่ยสามารถปรับปรุงแก้ไขการ shift focus นะครับจาก footage ที่เราถ่ายมานะครับสมมุติว่าเราอยากจะให้ shift ตรงไหนก่อนนะครับเราสามารถมาแก้ไขทีหลังได้นั่นเองนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมรู้สึกว่าซอฟต์แวร์ที่เขาทำออกมาเนี่ยสามารถทำงานได้โอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับการถ่ายในสเกลนี้นะครับก็สนุกดีนะครับอยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองไปทำกันดูนะครับประมาณนี้นะครับในทั้งหมด 30 วิที่เราเนี่ยได้ลองถ่ายอะไรแบบง่ายๆนะครับด้วยเมนูง่ายๆนะครับทำเป็น ad ง่ายๆออกมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ สำหรับใครนะครับที่มี iPhone 13 นะครับ 13 Pro หรือว่า Pro Max ขึ้นไปเนี่ยก็ถ้ามีในมือแล้วนะครับอยากให้ลองนำมาถ่ายทำกันดูนะครับแล้วผลลัพธ์เป็นยังไงเนี่ยอยากให้นำมาแชร์กันนะครับหรือว่ามาคอมเมนต์คุยกันได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีคอมเมนต์หรือว่ามีข้อสงสัยอยากได้คำปรึกษาอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมีทีมงานไปตอบให้นะครับโอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเราไว้ได้นะครับเดี๋ยวพอ เวลาเรามีคอนเทนต์ใหม่ๆออกมาเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้ดูก่อนใครเลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ